ครับสวัสดีครับผมพ้อกันแล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมด เมื่อนี้ผมก็ได้ติดตาม พ.เจริญพัฒนาครับ มาเกี่ยวข้าวอยู่บ้านโคกหนองบัวครับ ตำบลบัวคำ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ เมื่อนี้มาเกี่ยวข้าวพ่อใหญ่วงอยู่ครับพี่น้องครับ ข้าว ดกข 15 ครับ ครับกำลังเกี่ยวข้าว ดกข 15 อยู่ครับ ของพ่อใหญ่วงครับ บ้านหนองโคกบัว ตำบลบัวคำ อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ดครับ แปลกครับวันนี้คนชื่อวงมาพ้อกันครับพี่น้องครับ ผู้ถ่ายนี่ก็ชื่อวงคือกันครับพี่น้องครับ เจ้าของนาก็ชื่อวงครับพี่น้องครับ <laughs> เกี่ยวข้าวท่ามกลางบรรยากาศกำลังสิหนาวครับ อากาศกำลังเย็นครับ อายุตรงพุ้นก็คือบ้านโคกหนองบัวครับพี่น้องครับ แถวพุ้นครับ วันนี้ผมก็ดีใจหลายครับวันนี้ ได้ออกมา นอกอำเภอเขตเชียงขวัญครับโอ้ยดีใจแห้งหลายครับ ครับพี่น้องครับ เจ้าของหน้ากับวงคนถ่ายภาพกับวงคือกันครับพี่น้องครับอ้าวเจอกันแล้วบาทนี่ ครับนี่แหละครับทางนี้ กับป้าอ้อยครับ ทางนี้ดินอุดมสมบูรณ์คือกันครับ ไปเกี่ยวเขา มีแต่คนมีเงินครับพี่น้องครับ <laughs> พากันได้เกี่ยวเขาทวนนาทวนตาครับพี่น้องครับ สุดยอดครับพี่น้องครับ จังใดก็ขอให้เขาเป็นราคาเด้อครับพี่น้องครับ เวลาพี่น้องไปขายกับพ่อใดเนี่ย เอาแน่นอนบ่ได้ครับปีนี้ได้ปีหน้าบ่ได้ครับ ปีต่อไปอาจจะบ่ได้อาจจะท่วมก็ได้มันแล้วแต่ ดินฟ้าอากาศครับ เอาครับพี่น้องครับก็เดี๋ยวผมก็ขอจากไปก่อนเด้อครับ ว่าจะไปเกี่ยวต่อไปของผู้ใดก็ขอติดตามชมเด้อครับพี่น้องครับ แล้วคลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีครับผม